สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวง มาในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีรับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สำหรับใบแรกนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญ น่าจะมีโชคลาภทางการเงินนะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงิน หวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะ อาจจะเป็นดวงที่จะมีการฟื้นตัวนะของการเงินก็ได้นะคะ หากก่อนหน้านี้มีปัญหานะเรื่องของหนี้สิน ปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะการเงินฟื้นตัวดีขึ้น กลับมามีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากยิ่งขึ้น หรือถ้าดีอยู่แล้วนะก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ ดีแบบคูณสองกันเลยนะก็มีดวงที่จะได้เงินนะตามที่คุณหวังเอาไว้ด้วยนะคะ แต่เราก็ต้องวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายเงินเนี่ยให้ดีด้วย เพราะอาจจะมีในบางเวลาที่เราใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะะบางทีวางแผนมาอย่างดิบดีแหละ แต่ก็มีเผลอนะใช้จ่ายเงินแบบขาดสติบ้างก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า ความใจสู้ ความไม่ยอมแพ้กำลังจะส่งผลดีทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะคะ อยากได้อะไร อยากสำเร็จอะไรนะก็ต้องลงมือทำด้วย แล้วจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างแน่นอน ชีวิตคุณนี่จะได้อะไรมา มันมันไม่ง่ายนะคะ บางทีอาจจะต้องมีคู่แข่ง มีการต่อสู้ฝ่าฟัน มีเรื่องให้ต้องบุกต้องลุย ต้องปาดเหงื่อหน่อยนะ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะนะก็เป็นราศีที่อาจจะต้องมีความกระตือรือร้น มีความใจสู้ ก็จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จได้ ไพ่เฮอร์มิสนะคะ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม มันจะส่งผลดีมากๆ หรือการที่คุณหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะหมั่นเติมเต็มความรู้อยู่เรื่อยๆ แม้ว่าเราจะเรียนจบแล้ว เราก็ยังคงต้องหาความรู้ใหม่ๆนะใส่ตัวอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสที่ดีนั้นไปนะคะ รวมถึงเป็นราศีที่จะมีครูบาอาจารย์ดีที่คอยบอกคอยสอน หรือคนที่มีอายุมากกว่าเรา มีวุฒิภาวะมากกว่าเรานะคะ ซึ่งเราก็ต้องรับฟังเอาไว้บ้าง บางทีคำแนะนำคำติชมต่างๆ ก็อาจจะทำให้คุณมีไอเดียนะคะ มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ แล้วก็ความสำเร็จด้วย ไพ่มูลนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดเยอะอยู่บ้าง แต่ถ้ามันเป็นการคิดเยอะที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวคุณนะ ก็คิดเยอะได้นะคะ อาจจะกำลังจดจ่อทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ว่าถ้ามันเป็นการคิดเยอะคิดมากกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตนะคะ มันจะทำให้เราปวดหัวเปล่าๆนะ ดังนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องแย่ๆที่มันลดทอนกำลังใจเรา หรือคนที่ toxic นะคะ คนที่ไม่ดีกับเราเนี่ยเราก็อย่าใส่ใจ no สน no care ในบางครั้งบ้าง จะคิดทุกเรื่องมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ปวดหัวเปล่าๆ เราจงมุ่งมั่นนะ ทำสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราจะดีกว่านะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็โดดเด่นอีกแล้วนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มีดวงนะที่จะมีเงินมากองตรงหน้านะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีในการหารายได้ในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุขสบาย มีความสบายอกสบายใจนะคะ เรื่องร้ายๆ ความยากลำบาก มันกำลังจะผ่านพ้นไป แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น บางคนอาจจะกำลังวางแผนเก็บเงิน วางแผนการลงทุนเพื่อก่อให้เกิดผลกำไรที่ดีในอนาคต แต่ว่าจะลงทุนทำสิ่งใดนั้น อาจจะต้องอาที่มันดูที่มันเหมาะกับเรานะคะ อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปนะ บางทีความกล้าได้กล้าเสียก็อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนแล้วก็ความเสียหายได้นะคะ ไพ่สองไม้เท้ามีการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งใหม่นั้นแหละ มันเหมือนจุดประกายพลังใจทำให้คุณมีความฮึกเหิม มีความใจสู้ในการทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น คุณอาจจะอิ่มตัวกับงานเก่านะคะ แล้วก็อยากจะมองหางานใหม่ที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวหน้า ตอบโจทย์ในเรื่องของเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นก็ได้ เป็นช่วงที่คุณกำลังจะไขว่คว้าแสวงหาสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะ สิบเหรียญนะคะ โดดเด่นมากๆ มีไพ่เหรียญหลายใบมากเลยนะคะ ทั้งเก้าเหรียญ อ่า สิบเหรียญ สี่เหรียญกันเลยนะ ทิศทางการเงินนี่ดูสดใส มีดวงของความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากคนในครอบครัวก็ได้ มีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดนะคะ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่ได้มาโดยเสน่หานะ จากคนที่คุณมีความสัมพันธ์ดีด้วย จากคนในครอบครัวก็ได้นะคะนะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยนี่น่าจะให้โชคให้ลาภด้วย อ่า เหมือนที่อยู่อาศัยที่เราอยู่นะคะ อาจจะเป็นบ้านนะ เป็นกิจการร้านค้าที่เราอาจ ที่เรากำลังดำเนินการอยู่เนี่ย อาจจะส่งผลดีค้าขายร่ำรวยนะ บ้านที่เราอยู่อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วปังก็ได้นะคะ Temperance นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนอาชีพใหม่ เปลี่ยนแล้วคุณมีความสุขมากขึ้นนะ เปลี่ยนแล้วได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ รวมถึงคุณก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วย อาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณได้อยู่กับครอบครัวก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะไปสืบทอดกิจการของครอบครัว ได้ทำงานกับในหมู่ญาติก็ได้นะคะ เหมือนทำธุรกิจที่มีความเป็นอยู่ที่เหมือนเหมือนอยู่กับคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ ต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะเดินทางเกี่ยวกับงานนะคะ ต้องไปเสนองานดีลงานนะ ไปพบปะผู้คนมากมาย อาจจะยุ่งหน่อยนะคะ ช่วงนี้แต่ส่งผลดีมากๆ ก็เป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณกำลังดีขึ้น เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่แปดดาบ เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้รีบแก้ไขเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาไปเลย อย่าได้กลัวนะคะ อาจจะไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้อ่าแล้วก็อย่าหนีปัญหา หนียังไงก็หนีไม่พ้นนะ หนีไปอีกที่นึง มันก็มีปัญหาที่เตรียมที่จะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเคลียร์ให้มันจบไปซะ อย่าให้มันคาราคาซัง แล้วก็อย่ามองข้ามกับปัญหาเล็กๆ เพราะถ้าเราปล่อยผ่าน มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตในอนาคต จนยากที่จะแก้ไขก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณเผชิญหน้ากับปัญหา ค่อยๆคคิด ค่อยๆอ่าค่อยๆแก้ไขกันไปนะ ถ้ามันเข้ามาแบบหลายเรื่องนะคะ ก็อย่าลนอย่ากลัว ตั้งสติก่อน แล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่องทีละเปราะ แล้วทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอน อ่า ตบท้ายด้วย Magician นะคะ อีกหนึ่งใบ คุณจะโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้ดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากๆ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ การสื่อสาร การเจรจา นะ มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ พูดยังไงก็เป็นอย่างนั้น ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดีไว้นะคะ พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราได้ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดสติปัญญานะคะ เนี่ยเฉลียวฉลาดมากๆ บางทีอยู่ๆเราอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆที่มันผุดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะ ถ้ามันมีแนวโน้มที่มันจะส่งผลดีอ่ะเราก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ลงมือทำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตให้คุณประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไอเดียความคิดนี่แหละที่มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ เราอย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆอ่ะสิ่งเดิมๆมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะทำให้คุณอิ่มตัวนะ ไม่มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ได้ ถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จ อยากได้สิ่งดีๆในแบบที่ไม่เคยได้มาก่อน เราก็ต้องลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ลองปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด ก็จะทำให้คุณได้ความสำเร็จในแบบที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะ ก็เป็นดวงชะตา ที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ มีดวงนะเศรษฐีกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นผู้หญิงนี่น่าจะเป็นเศรษฐีนีนะคะ ก็โดดเด่นมากๆทั้งเรื่องของหน้าที่การทำงานที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานมาอย่างยาวนานนะ คุณก็จะมีความเก่ง มีความชำนาญเชี่ยวชาญมากขึ้นนะ จนสามารถที่จะสอนงานคนอื่นได้ บางคนสามารถผลักดันตัวเองจนเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากความใจสู้ ความไม่ยอมแพ้ในตัวคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็อย่าได้ท้อกับความเหน็ดเหนื่อย อย่าได้ท้อกับอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะมันจะเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะ รวมถึงเงินทอง ชีวิตที่มันดูมีความสุข มีความสดใส มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ และอะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต พยายามตัดมันทิ้งไป เราจงมีความสุขในทุกๆวัน แม้ว่ามันอาจจะเป็นความสุขในสิ่งเล็กๆนะคะ แต่มันก็อาจจะนำพาคุณไปสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้น ปิดท้ายนะคะะก็เป็น ไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ ดีร้ายนะคะ การที่คุณ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะะบางทีมันอาจจะมีสิ่งที่มันไม่ได้ดังใจ เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นอยู่บ้างนะถ้าเรายอมรับนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เราไม่ทุกข์แถมมีความสุขด้วยนะคะหรือการที่คุณสามารถปล่อยวางกับสิ่งที่มันเหนือการควบคุมได้นะจะไป คาดหวังหรือคิดเยอะมากไปมันก็จะทำให้มีความทุกข์ซะเปล่าๆนะคะนะจงยิ้มรับในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ยิ้มรับกับทุกปัญหาด้วยเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็อย่าได้กลัวนะคะจงจงแก้ไขนะค่อยๆแก้ไขกันไปแล้วทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นปัญหามันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้เหมือนกันมันก็เหมือนความทุกข์นะคะมันอยู่กับเราไม่นานหรอกนะเดี๋ยวมันก็จางหายไปแล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความสุขที่มันจะเข้ามาแทนที่นะรวมถึงอาจจะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการ สนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ